ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับจะมาทำการพูดถึงทุกคนแล้วก็อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการแจกทองฟรีทุกคน แจกฟรีเพิ่มเติมอีก 300 ทองเลยด้วยกันนะครับ ก็ ต้องทำยังไงกันบ้าง หรือว่าวิธีรับทำยังไงกันบ้าง หรือต้องทำอะไรเพื่อเตรียมตัวรับการแจกฟรีกันบ้างก็มารับชมในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมเลยกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยกันทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจกฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ และก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย โอเคทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมในส่วนของการแจกฟรีเพิ่มอีก 300 ทองนะครับทุกคน ก็เป็นการแจกฟรีเกี่ยวกับในส่วนของ eFootball International Cup อะไรประมาณนี้นะครับ มีการแจกฟรีรวมถึง 1,000 ล้าน eFootball Coin คนหรือว่า 1,000 ล้านทองเลยนะครับ แต่ว่า มันก็จะเป็นการเหมารวมทั้งหมดนะครับทุกคน สิ่งที่เราจะได้ก็คือคนละ 300 ทองเท่านั้นนะครับ ก็นี่เลยทุกคนสำหรับการประกาศมานะครับในส่วนของ Reward หรือของรางวัลที่จะแจกเพิ่มเติมนะครับก็คือในส่วนของการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก 300 ทองหรือว่า 300 eFootball Coin นะครับผมในวันที่ 8 เดือนธันวาคมทุกคนว่า 8 เดือน 12 หรือเดือนหน้านี้นะครับ ก็จะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก 300 ทองด้วยกันนะทุกคนก็เงื่อนไขมียังไงกันบ้างเรามารับชมมาในคลิปนี้เลยนะครับ เงื่อนไขแรกนะทุกคนก็คือในส่วนของการตั้งค่าสัญชาตินะทุกคนหรือว่าสัญชาติให้ตรงกับประเทศของเราเนี่ยนะครับ ก็คือสัญชาติไทยในในส่วนของพวกเรานะผมแล้วก็ตั้งค่าเป็น base team คนหรือว่าทีมที่เราเล่นนะครับ ให้ตั้งเป็นทีมชาติไทยนะทุกคนหรือว่าทีมชาติของประเทศตรงกับสัญชาติของเรานี่นะครับ ก็มันจะมีเงื่อนไขประมาณนี้สำหรับส่วนของเงื่อนไขแรกนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อผิดพลาดมาเพิ่มเติมสำหรับใครที่ไม่สามารถเปลี่ยนสัญชาติได้นะทุกคนก็ในส่วนของรางวัล International Cup นะผมมีการประกาศมาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ นี่ทุกคนตั้งแต่วันที่ 20 เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับทุกคนก็มีการประกาศมาว่าเราทุกคนนะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสัญชาติได้คนหรือว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้นี่นะครับ ก็คือใครที่ยังไม่ได้ตั้งสัญชาติไทยนะครับก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสัญชาติไทยได้นะทุกคนหรือว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศหรือสัญชาติของเราได้นี่นะครับ ก็วิธีเช็คนะทุกคน วิธีเช็คก็คือเข้ามาที่ในส่วนของ user ของเราหรือว่าข้อมูล user นี่นะครับทุกคนให้สังเกตที่ ด้านล่างของ user ID หรือว่าเลขรหัสของเรานะครับ มันจะมี country ทุกคนแล้วก็ region นะครับทุกคน ก็คือให้เราเช็คตรงนี้นะครับเหมือนของผมนะทุกคน ของผมยังไม่ตั้งเป็นสัญชาติไทยนะก็คือมันจะเป็นในส่วนของ Other Country and Region นะทุกคน ก็คือใครที่ไม่ได้ตั้งเป็นสัญชาติไทยนะครับ แนะนำก็คือ สำหรับใครที่จำ ID ได้นะครับผมแนะนำก็คือให้ลบเกมและโหลดใหม่นะครับแล้วก็ให้ตั้งเป็นสัญชาติตามนี้นะคนหรือว่าให้ตั้งเป็น Other Country นะคนเพราะว่ามันจะไม่มีทีมชาติไทยหรือว่าสัญชาติไทยให้เราได้เลือกนะครับ ก็แนะนำให้เราเลือกอันนี้นะคนแล้วก็มาที่ในส่วนของเดี๋ยวทำให้ดูเลยกันนะครับเนี่ยทุกคนเข้ามาที่ user detail นะผมก็คือเช็คของเรานะครับผมแล้วก็มาที่ในส่วนของ Dream Team นะครับ ก็คือใครที่ไม่สามารถเลือกสัญชาติไทยได้นะครับก็แนะนำว่าให้เรามาที่ในส่วนของการเปลี่ยนทีมนะทุกคน หรือว่าเปลี่ยนสโมสรเนี่ยทุกคนก็คือมาที่ base team นะครับ เข้า base team ปุ๊บเข้ามาที่ในส่วนของเอเชียนะทุกคนนี่ครับแล้วก็ไปที่ National ครับผมแล้วก็เลือกทีมชาติไทยนะครับ ประมาณนี้ทุกคน ก็ใครที่เป็นสัญชาติไทยนะผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นทีมชาติไทยด้วยนะคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นสัญชาติไทยนะผมก็ให้เปลี่ยนเป็นสัญชาติ other อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเลือก base team เป็นทีมชาติไทยแลนด์เนี่ยนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มารอลุ้นกันนะครับว่าวันที่ 8 นี้นะครับจะได้รับทองเพิ่มอีก 300 ทองหรือเปล่าทุกคนก็ เงื่อนไขเบื้องต้นก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะทุกคนเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ ในส่วนของสัญชาตินะครับสำหรับใครที่เป็นสัญชาติไทยอยู่แล้วนะครับก็ไปเปลี่ยนเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนสโมสรเป็นไทยแลนด์เนี่ยทุกคนหรือว่าเปลี่ยนเป็นทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ในส่วนของใครที่ยังไม่ได้เป็นสัญชาติไทยนะครับให้เป็นสัญชาติของ other ตามนี้นะครับทุกคนหรือว่าตามของผมเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือ ไปเปลี่ยนสโมสรเป็นทีมชาติไทยนะครับคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของ เงื่อนไขการรับทองฟรี 300 ทองนะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะทุกคนก็อย่าลืมไปทำตามกันด้วยเลยกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมให้เรื่อยๆเลยกันทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้อีกครั้งแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
ในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย